ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรามันจะต้องผ่านไปร่างกายนี้นะอยู่ชั่วคราวแล้วก็ต้องผ่านไปความสุขทั้งหลายที่เราดิน้นรนแสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศญาติมิตรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถึงวันหนึ่งต้องผ่านไปอย่างพอเราตายปุ๊บนะคนที่รักกับเราเนี่ยญาติมิตรที่รักกับเราครอบครัวเรา รีบเอาเราไปป่าช้านะรีบเอาไปวัดเอาใส่กล่องไว้แนละ้วไม่อยากดูแล้วรักแค่ไหนก็ไม่เอาละแสมบอกด้วยนะอย่าม,มาห่วงเลยนะให้ไปที่ชอบที่ชอบนะแปลว่าห้ามกลับบ้านเขาไม่เอาแล้วนะที่เรารักเขาแทบเป็นแทบตายนะสุดท้ายเขาไม่เอาเราหรอก ขารีบพาไปทิ้งเลยงั้นเข้าใจชีวิตนะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกกับสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศคนที่เรารักนะลูกเมียสามีพ่อแม่อนะไรเงี้ยเพื่อนฝูงนะ ร่นแต่ของอยู่ชั่วคราวเราไม่ทิ้งเขาเขาก็ทิ้งเราอย่างเวลาคนที่เรารักตายใช่ไหมเราก็ทิ้งเขาเราเอาไปส่งไว้ที่วัดเราไม่เอาแล้วหรือเอาไปฝังดินเราไม่เอาแล้วนี่เราทิ้งเขาถึงวันของเราเองเขาก็ทิ้งเราเหมือนกันบอกให้เราไปที่ชอบที่ชอบ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะเราจะไม่กลัวเราจะไม่กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพียงแต่เราไม่ประมาทร่างกายนี้เป็นบ้านเป็นสมบัติของโลกมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ถ้าเราเอามันมาสร้างคุณงามความดีเพราะเราไม่ได้รีบให้มันตายไปหรอกมันยังอยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไปแล้วก็ใช้ร่างกายนี้สร้างความดีไปเรื่อยๆ สะสมคุณงามความดีไว้แต่ถึงเวลาที่มันจะแตกดับไม่เสียใจเราได้ใช้มันเต็มที่แล้วไม่น่าเสียดายแล้วถึงเวลาต้องสละทิ้งเนี่ยฝึกตัวเองนะฝึกมองอย่างนี้เรื่อยๆไปมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราถึงเราได้มาวันหนึ่งเราก็ต้องเสียไป